สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจเทลที่ช็อปได้เลยนะจ๊ะ
รีวิวฮีโร่ใหม่ก่อนที่จะเข้าไทยนะครับ ก็ฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะเป็นฮีโร่นะครับที่จะเข้าไทยใน patch หน้านั่นเองนะครับ เป็นฮีโร่สายเวทนะครับ แล้วก็ รูปแบบของการเล่นเนี่ยจะเป็นคล้ายๆของ Necromancer หรือว่าแบบว่าซองจุนอูสายอัญเชิญนั่นเองนะครับผม เออเรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยสำหรับโมเดลนะครับ เป็นแบบว่าหุ่นยนต์นะครับหมายถึงว่าหุ่นยนต์คู่กายแล้วก็มีคาถาสีม่วง โอ้โหสำหรับโมเดลคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็โมเดลในเกมเป็นแบบนี้นะ เอฟเฟกต์การเดินเป็นแบบนี้เลยนะผมส่วนตัวก็เอฟเฟกต์ธรรมดานี่เป็น passive skill นะเหมือนจะแบบว่าสมมติมันได้ตีนานแล้วมันจะแบบเป็นอย่างนี้ปะ โอ้โหแค่เอฟเฟกต์ธรรมดาก็สวยแล้วนะครับนี่ skill หนึ่งมันจะได้หุ่นยนต์ออกมาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ปื๊ดนี่แยกร่างได้เวลาโดนนะถ้าโดนก็จะแยกเป็นสองตัวไปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่า อ๋อมี damage อยู่นี่ไง ถ้าโดนจะมี damage แบบนี้ปุ๊บตุ๊ดตุ๊ดโอ้โห สาย Necromancer นะซองจินอู skill สองอุ้ย อ๋อ นี่ไงทุกคนสาย summon นะ skill สองก็จะ summon น้องๆออกมานะครับ แต่ว่าเราไม่รู้นะว่าเอ่อ scaling ของตัว เขาเรียกว่าอะไรตัวกิกกี้ที่เรียกออกมาเนี่ยมันมีความเก่งกาจขนาดไหนนะ เออ เพราะว่าเราจริงๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ scaling ของมันว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันเก่งต้นเกม เก่งกลางเกม หรือว่าเก่ง late game อันนี้ไม่รู้เลยนะครับผมเรียกได้ว่า ไอติ เป็นการติด trap แล้วก็ไงต่อ ชึบอ๋อระเบิดนะเนี่ยโหคือแบบว่า นี่ combo ตามนี้เลยทุกคน ดีไม่ดี late game เนี่ยเป็นตัวน่าจะเป็นตัว เอ โอ อี ด้วยมั้งนะครับหมายถึงว่าพวกเอฟเฟกไม่น่า เอ โอ อี นะเออตัวตีโทน <laughs> ได้เป็นตีลายตัวนะครับผมนี่พวกเวลาบวกกันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่สาย summon นะแต่เหมือนรู้สึกว่า มันจะ summon เวลาตีป้อมตายแล้วป้อมแตกแล้วมันจะสามารถ summon ได้เนาะโหดูดิ โหมัน summon แบบถี่เกินปะ คือเมื่อมัน summon ขนาดนี้แล้ว creep มีความแข็งแกร่งเนี่ยผมว่าอ๋อมันรวมร่างกันได้ด้วยเหรอ โหทุกคนเอาจริงวะเนี่ย จริงจังวะเนี่ยเวลาตีป้อมมันจะเกิดเหรอ เชี่ยภัยพิบัติ <laughs> ภัยพิบัติระดับหมอลำของแท้โอ้โหคือมันไม่แน่ใจว่ามันสามารถรวมร่างกันได้หรือเปล่านะแต่มันตอนนี้มัน reset แล้วทุกคน นะครับต้องรอดูในเกมนะส่วนตัวผมมองว่าคล้ายๆกับเป็นสาย summon เหมือนไอชาเนาะแต่ว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยค่อนข้างมุ่งเน้นไปที่ตัวเลยนะครับผมซึ่ง ulti เนี่ยสามารถใส่ป้อมได้ด้วย oh my god เออคือมุ่งเน้นไปที่แบบ ฮีโร่ หนึ่งหนึ่งอ่ะนั่นอาจจะแบบว่าไปซัดหนึ่งหนึ่งกับใครเลยก็ได้นะผมเออหรือว่าจะเอาไปฟาร์ม ก็ดูได้แต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็นตัวที่ต้อง ยืนระยะได้ดีเหมือนเดิมนะเพราะว่าอันเวลาแบบโดนล้วงอะไรเนี่ยมันน่าจะหนียากนะครับส่วนตัวก็ น่าจะถ้าตัวแก้น่าจะเป็นตัว burst ไปเลยนะแบบว่าลิงนาคอส burst burst คีร่าแบบถึงตัว นะหรือว่าดาซี่เล่นระยะใส่นะครับโอ้ ulti กดใส่ป้อมได้วันนี้ทุกคนสำหรับ ฮีโร่ใหม่ที่จะเข้าไทยเนี่ยส่วนตัวมองว่าถ้าไม่รู้ว่า scaling เนี่ยมันเก่งตอนไหนเนาะสมมติเก่ง late game เนี่ยก็เป็นตัวที่น่ารำคาญอีกตัวหนึ่งแล้วเวลาแบบว่าฮีโร่แผ่นนี้เนี่ยเป็นฮีโร่ขาตายซะเยอะเนาะอย่างเช่นพวกแบบ เก่งๆเลยก็มีพวกแวนฮีโร่ขาตายคาเฟนี่เนี่ยถ้าเจอสายพวกนี้ไปเนี่ยอาจจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่าต้องไปรอดูนะแต่ว่าสำหรับวิธีการแก้คร่าวๆส่วนตัวคิดว่าจะเป็นตัวที่ต้องล้วงใกล้ๆอย่างเช่นพวกอ่าคีร่าอะไรพวกนี้นะครับมาล้วงหรือไม่ก็เพนไปเลยก็ได้สาย burst ไปเลยนะครับผมเออยังไงต้องรอดูอีกทีว่ากิกกี้ที่มันเกิดออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าเลือดมันเนี่ยมันเยอะไหมนะสมมติมันถึกทนเหมือนอีเฟอร์บอลเนี่ยอย่างนี้ก็สู้ยากทุกคนวันนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสนใจเติมเกมถ้าไปที่ช็อปได้เลยนะเจอกันที่หน้าผมบ๊ายบายเด้อ